เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานในพิธีเปิดการสอบของพระนวกะ ในการสอบธรรมสนามวัดปี 2565 ที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีเปิดสอบของพระนวกะ สอบธรรมสนามวัดปี 2565 ของสำนักเรียนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในฐานะเจ้าสำนักเรียนเป็นประธานในการเปิดสอบ พระมหาสมหวังทิติสังวโร อาจารย์ใหญ่สำนักเรียนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ถวายรายงานถึงการสอบธรรมสนามวัด พระนวกะ ระดับนักธรรมชั้นตรี ที่จัดขึ้นเพื่อทบทวนก่อนสอบธรรมสนามหลวง และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ผู้สอบได้ และบุคลากรที่มีคุณภาพให้พุทธศาสนาได้ดำรงมั่น โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 กันยายน 2565 ทั้งนี้พระเถระผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระนวกะจำนวน 8 รูปร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียง การนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ได้เมตตากล่าวให้โอวาทธรรมแก่ผู้เข้าสอบ ความสำคัญตอนหนึ่งว่า พระนวกภูมิเมื่อลาสิกขาก็จะได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิต อันได้แนวทางดำเนินชีวิตในทางพุทธศาสนาเป็นวิชานำทางแห่งสรรพสัตว์ออกจากห้วงทุกข์อย่างแท้จริง
สำหรับพระนวกภูมิ ซึ่งมี กุศลจริยาศึกษาและปฏิบัติธรรมตามภูมิรู้ภูมิธรรม ของพระนวกะที่ ได้บรรพชาอุปสมบทปฏิบัติธรรมอธิษฐาน พรรษาณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ขออนุโมทนาในกุศลเจตนา และความวิริยะอุตสาหะของคณะผู้บริหารคณาจารย์ และบุคลากรของสำนักเรียนวัดพระเชตุพน ที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดการเรียนการสอน ให้แก่พระนวกภูมิที่ได้ศึกษา และปฏิบัติธรรมตามภูมิรู้ และตามมติของมหาเถรสมาคม จึงขอให้พระนวกภูมิทุกท่าน ทุกรูปได้ฝึกตน ให้เข้มแข็งสามารถต่อสู้เอาชนะกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ที่จรเข้ามาก่อกวนจิตใจอยู่ทุกขณะ เร่งลดละบาปอกุศลทุกชนิดเพื่อที่จะได้ บรรลุ ถึงซึ่งความเป็นบัณฑิต ในทางพระพุทธศาสนาควรแก่การคบหา และเข้าใกล้เป็นกัลยาณมิตรแก่ครอบครัวและของเพื่อนร่วมสังคม นี้ ยิ่งยิ่งขึ้นไป